นี่เราจะได้อะไรมาเปิดกันใน สาม สอง หนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว สามารถกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ พบกับผมอัชรอฟนั่นเอง อ่าวันนี้นี่ แวนการ์ดเนี่ยได้ออกของใหม่มา ซึ่งหลายๆคนน่าจะตื่นเต้นกันน่าดูนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ ที ดี ธรรมดา มันคือ ที ดี ของภาคใหม่นั่นเองอ่าซึ่งก็จะเป็นภาคของนี่นะ นิตะชินเอมอน ซึ่ง นิตะชินเอมอนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครแวนการ์ดเนาะที่ตั้งแต่ภาคแรกๆเลยเนี่ยเป็นแค่ผู้จัดการร้านตัวประกอบนั่นเองนะเอ่อยกเว้นภาค G แอบมีบทอยู่นิดนึง <laughs> แต่ว่าภาคนี้เนี่ยเขาได้มาเป็นพระเอกเลยนะ เป็นภาคที่ย้อนอดีตของเขาก็สามารถไปรับชมภาคไทยกันได้แล้วที่ช่อง YouTube Kids and Card Channel นะ อ่ะทีนี้เรามาพูดเรื่องการ์ดกันต่อ ก็สำหรับกล่องนี้เนี่ยก็จะเป็น V-TD ศูนย์ เก้า เนาะเป็น Trial Deck หรือก็คือเป็น deck พร้อมเล่นของ เอ่อนี่ Clan Genesis เนาะก็จะเป็นตัวนี้เลยเทพสวรรค์ประกายยูเรนัสซึ่งจะมีจุดเด่นในเรื่องของเอ่อการปั๊ม force นั่นเองนะ ปั๊ม force ให้ครบ ห้า ใบในช่อง van เพื่อเปิดแดนดาราในแถวหลังนั่นเองเนาะเหมือนที่เห็นนิตะชินเอมอนทำในการ์ตูนเนาะ ซึ่งแดนดาราเนี่ยก็สามารถมา call เกรด ห้า ที่ชื่อวาลเคริออนอ่า ที่มีพลังสูงถึง เจ็ดหมื่น เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของ deck นี้นะ ซึ่งภายในกล่องเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราก็มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นมากๆเลย โอเค ได้เวลาแกะข้างในอ่าในกล่องแน่นอนนะ deck ที ดี Vanguard ก็แน่นอนว่าต้องมี สนามมาให้นั่นเองนี่เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามี imposter เข้ามาเนี่ย stand trigger มายังไงเนี่ย ก็เอามาเผื่อแบบว่าเล่น format อื่น เช่นแบบ G หรือภาคเก่าๆอะไรอย่างนี้เนาะเออ โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนของสนาม นี่มาที่ deck กันก่อน แน่นอนครับการที่มีซีลสีแดงแบบนี้นั่นหมายความว่ายังไม่ถูกใครแกะออกมาเลยนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะเป็นคนที่ได้แกะแล้วอ่านี่ ปึ๊บ อ่าอันนี้น่าจะเป็นสุ่มหลังกล่องเนาะสองใบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเอาออกมาก่อนไว้ลุ้นกันทีหลังนะตื่นเต้นมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราก็มาดูการ์ดในกล่องกันเลยว่าจะมีอะไรบ้าง ใบแรกเนี่ยตัวหน้ากล่องเลยเทพสวรรค์ประกายยูเรนัสอ่า ซึ่ง มีความสามารถในการ ปั๊ม force นั่นเองแล้วก็ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะถ้ามี force marker ที่ตัวมันเนี่ยห้าใบหรือมากกว่าก็แถวหลังจะกลายเป็นแดนดาราเนาะ ซึ่งให้มาสองใบตามปกติของ deck ที ดี เลยอืมถือว่าก็ค่อนข้างครบเลย อ่าวางตรงนี้ขอวางตรงนี้แล้วกันเนาะ ต่อมาก็จะเป็น Perseus แห่งความสัตย์ซื่อ ก็เป็นเกรดสามที่ให้มาสี่ตัวนั่นเอง ก็มี skill คือถ้าตี van คู่แข่งเนาะ counter blast หนึ่งจั่วสองแล้วก็เอาการ์ดบนมือเข้า soul เนาะ ก็ให้มาสามใบนั่นเอง รู้สึกว่า โชว์กล้องไม่ตรงเท่าไหร่โอเค อันนี้ก็จะเป็นวานิลานะจอมเวทชุดขาว เอ่อโคลนะ ซึ่งให้มาสามใบปะ สามใบหรือสี่ใบ เหมือนว่าจะให้มาสามใบนั่นเองนะ ก็เป็นวานิลาเป็นเกรดสองที่ defense เนี่ยหนึ่งไม่ใช่ defense สิมันคือ shield เออ shield หนึ่งหมื่นเลย ก็โอเคแล้วโอเคเลย เฮ้ยตัวนี้บอกเลยว่า กล่องเนี้ยกล่องเดียวคือคุ้มเลยนะเพราะว่านี่โพเมเทอุสแห่งเพลิงระบำมีความสามารถในการเอ่อเรียงกองนะแล้วก็อันนั้นนี่แหละจุดเด่นคือเรียงกองซึ่งมันจะเป็น มันจะเป็นการ์ด promo นะแต่ว่ามีมาให้ในกล่องนี้นั่นเองถึงสี่ใบเลยนะโคตรคุ้มอ่ะบอกเลยใบนี้ ต้องใช้คำนี้เลย ให้มาถึงสี่ใบเลยนะบอกเลยว่าคนที่ซื้อ promo เนี่ยถึงกับหลังหักเลยแต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าได้แบบฟอยล์ไปแล้วกันเนาะ อันนี้ พาวเทนอสแห่งประพันธ์ศักดิ์สิทธิ์ก็มีความสามารถในการปั๊ม force นะเฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่า ที ดี ศูนย์ เก้า ของญี่ปุ่นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจริงๆนะเขาให้ตัวนี้มาแค่สองใบเองนะแต่ว่าไทยให้มาถึงสี่ใบเลยเหรอ เฮ้ย โหแสดงว่าคุ้มจริงละกล่องนี้เนี่ย คุ้มจริงนะให้มาถึงสี่ใบนั่นเองเป็นตัวที่มีความสามารถในการปั๊ม force ไดอาน่าแห่งแสงจันทร์นะอันนี้ก็จะเป็นเกรดหนึ่งละ เอ่อ ก็เป็นตัวปั๊ม force เช่นกันนะตัวนี้ให้มากี่ใบเอ่ยให้มาสามใบ แอตลาสแห่งสวงสวรรค์ อืมอันนี้ก็เป็นตัวปั๊ม force เหมือนกันเฮ้ยตัวนี้ให้มาสี่ใบเลยในเรื่องเนี่ยชินเอมอนของเราก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะ ให้มาถึงสี่ใบเลยนะ เดี๋ยว อ่าต่อมาก็จะเป็น เอ่อ พี จี เกรดหนึ่ง อืมให้มา ให้มาสามใบนะเพราะว่าน่าจะให้ draw พี จี มาใบหนึ่งแน่เลยถ้าจะไม่ผิดนะ อันนี้ เอ่อเป็นตัวปั๊ม force ที่ <laughs> ผมว่าแทบไม่ไม่คุ้มเลยอะ <laughs> คือมันต้อง soul blast ห้านะถึงจะได้เอ่อ force หนึ่งไปวางในช่อง van soul blast ถึงห้าเลยอะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่ม พานแห่งสายลมใหม่อ่า ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็จะเป็น trigger critical trigger ให้มาแปดใบนั่นเอง อ่าแล้วก็ draw สาม draw ปกติสามนะแล้วก็ draw พี จี หนึ่งแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น heal อ่าอันนี้เลยเทพยักษ์แห่งแดนไกลวอลเคเรียนนะเนี่ยเป็นตัวเกรดห้าที่มี power ถึง เจ็ดหมื่น เลยก็ถ้าอยู่ใน circle อื่นที่ไม่ใช่แดนดาราให้ retire ถ้าไม่สามารถ retire ได้ก็ออกจากเกมเลยก็คือยืนได้แค่ในนี้นั่นเองแดนดารา โอเค power ถึง เจ็ดหมื่น เลยอ้อ ต้องอันนี้ก็ต้องพูดเหมือนกันนะจุดเด่นอีกอย่างของเขาก็คือนี่ เมื่อเมื่อลงสนามจากมือปุ๊บให้เปิด top ห้านะเอาหนึ่งใบจากในนั้นลง drop แล้วก็ได้ drive ตามเกรดของ unit ที่เอาลง drop นะซึ่งถ้าเปิดเจอมันเนี่ยก็ได้ drive ถึงห้าเลยนะ โคตรโหดเลย skill นี้ถ้าดวงดีหน่อย แล้วก็อันนี้อ่าแดนดาราเอาไว้ให้วอลเคริออนยืนด้านหลังช่อง van นั่นเอง อืม แล้วก็อันนี้เป็นระบบใหม่ของภาคนี้นั่นเองก็คือ Quick Shield นะอ่าซึ่ง <laughs> วันก่อนเนี่ยผมเห็นตามกลุ่มซื้อขายขายค่อนข้างแพงนะแต่ว่า เอ่ออันนี้มันก็รีมาให้เลยไม่ใช่รีหรอกมันถือว่าเป็นของใหม่แหละอืมไม่เชิงรีหรอกเนาะแล้วก็อันนี้ Imaginary Gift Force หนึ่งนะให้มาห้าใบแน่นอนนะต้อง deck นี้เนี่ยต้อง Force หนึ่งอยู่แล้วเพราะว่า เน้นปั๊มพลังให้เอ่อ van ให้ครบห้านะซึ่งถ้าเล่น Force สองอ่ะคือจะปั๊มให้ van ห้าใบเพื่ออะไรอ่ะคือยังไง cri มันก็ได้แค่เป็นสองอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเล่นกับ Force หนึ่งเนี่ยมันคุ้มกว่าอยู่แล้วได้พลังสูงถึงเออประมาณ ห้าหก หมื่นเลย อ่าอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด ของเอ่อ V-TD ศูนย์เก้า นะแต่ว่ายังไม่หมดเรามา เอ่ออยู่ในช่วงเกลือกันนะไม่รู้จะเกลือหรือเปล่าอันนี้น่าจะ คาดโฆษณาเออนี่เราจะได้อะไรมาเปิดกันในสาม สอง หนึ่ง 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 เฮ้ย เฮ้ยเทพสวรรค์ประกายยูเรนัสอยากได้มากสุดยอดเฮ้ยต้องเล่นแล้วเด็กเนี้ย โอ้โห โชคดีโชคดีนี่ก็เป็นเอ่อตัวยูเรนัสเกรดสามปั๊มทองนั่นเองนะ โอ้โห เฮ้ยคือจะเล่น deck นี้อ่ะแล้วสุ่มได้ดีแสดงว่าพอจะมีพอจะมีดวงในการเล่นนะเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> นี่ก็จะเป็นแบบยูเรนัส เวอร์ชั่นปั๊มทองกรอบทองนะสวยมากๆเลยไม่ใช่ปั๊มทองสิกรอบทองเออสวยมากคือเนี่ย มันเป็นฟอยล์แบบสากนูนด้วยนะ สวยสวยสวยแบบสวยมากๆแบบไม่รู้จะพูดยังไงสวยจริงๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมดของ V-TD09 นั่นเองนะ สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นไปนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ถ่ายวันที่ ยี่สิบสาม พอดี ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะ ถ้าตัดเร็วก็อาจจะได้ลงภายใน ยี่สิบสาม หรือไม่ก็พรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ เนาะ อ่า ก็ ถ้าใครชอบเนี่ย ก็สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ยูเรนัส ขอบคุณมากครับ